สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูคีย์บอร์ดน่ารักน่ารักกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นคีย์บอร์ด actto รุ่น B307 นะคะ เป็นรุ่นที่เพิ่งออกใหม่เลยค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งแบบเสียบสายแล้วก็แบบบลูทูธนะคะสำหรับรุ่นที่ออกใหม่นี้จะพัฒนาจากรุ่นเดิมค่ะ ก็คือไม่ต้องใส่ถ่านนะคะ สามารถเสียบสายชาร์จ Type C ได้ค่ะ รุ่นนี้จะมีทั้งหมด 5 สีนะคะ มีสีเขียว สีน้ำตาลอ่อน สีครีม สีชมพู แล้วก็สีขาวค่ะ ที่ปอยเลือกมาจะเป็นสีเขียวนะคะ ทีนี้มาเปิดกล่องดูกันเลยค่ะ ที่ด้านในก็จะมีเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ มีเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ในกล่องนี้ จะมี keycap มาให้เปลี่ยน 2 อันนะคะ เป็นปุ่ม Enter แล้วก็ Escape ค่ะ แล้วก็มีเป็นสาย Type C มาให้นะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวคีย์บอร์ดกันค่ะ นี่ค่ะสำหรับตัวคีย์บอร์ดจะเป็นสีเขียวน่ารักมากเลยนะคะ เป็นสีเขียวมัทฉะค่ะ ปุ่มจะเป็นแบบกลมๆแบบนี้นะคะ ตัวดีไซน์น่ารักมากค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ มีขาตั้งสามารถกางได้นะคะ กางได้2ระดับค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะคะ เป็นสวิตช์ on off ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นที่เสียบสาย Type C นะคะ จะใช้เสียบชาร์จก็ได้ หรือว่าจะเสียบเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้จะมีที่สำหรับเสียบวาง iPad iPhone ได้นะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างก็มีเป็นที่หมุนๆแบบนี้นะคะ อันนี้สำหรับปรับโหมดค่ะ ว่าจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ 1 อุปกรณ์ที่ 2 อุปกรณ์ที่ 3 หรือว่าจะเชื่อมต่อแบบใช้สายนะคะ แล้วก็ที่หมุนอีกฝั่งนึงจะเป็นปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงค่ะ ทีนี้เราจะลองเปลี่ยน keycap ที่เขาให้มาก่อนนะคะ นี่ค่ะ keycap ที่เขาให้มาเข้ากับสีของคีย์บอร์ดเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีครีมค่ะ เราจะเปลี่ยนทั้งสองปุ่มเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเปลี่ยนสีแล้วก็ดูน่ารักดีเลยนะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อกับ iPad แล้วก็ iPhone ให้ดูค่ะ ปอยจะเริ่มจากเชื่อมต่อกับ iPad ก่อนนะคะ ขั้นแรกก็ให้เปิดสวิตช์ on ขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟสีเขียวซ้ายสุดติดขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นโหมดที่ใช้สำหรับคอมพิวเตอร์ค่ะ เป็นการเชื่อมต่อแบบใช้สายนะคะ ถ้าต้องการให้เป็นบลูทูธก็ให้บิดลงค่ะ สีฟ้าอันที่ 2 ก็จะติดขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ 1 ค่ะ ไฟสีฟ้าจะกระพริบนะคะ เราก็ไปที่ Setting ใน iPad ค่ะ จากนั้นก็เลือกบลูทูธนะคะ นี่ค่ะก็จะมีชื่อ actto B307 ขึ้นมานะคะ ก็กดเลือกเลยค่ะ แล้วก็กด pair นะคะ เท่านี้ก็ connect กันเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวทดลองพิมพ์ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็สามารถใช้ได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมาเดี๋ยวปอจะเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ 2 เป็น iPhone นะคะ วิธีการก็เหมือนกันเลยค่ะ เปิดที่ Setting นะคะ แล้วก็ไปที่ Bluetooth ค่ะ จากนั้นที่ตัวคีย์บอร์ดก็ให้หมุนปุ่มลงมานะคะ ไฟจะมาติดที่อันที่ 3 เป็นอุปกรณ์ที่ 2 ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีชื่อ actto keyboard B307 ขึ้นมาก็กดเลือกเลยนะคะ จากนั้นก็กด pair ค่ะ เท่านี้ก็ Connect เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้มาทดลองพิมพ์ดูค่ะ นี่ค่ะ การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เองนะคะ วิธีการสลับอุปกรณ์ก็ง่ายมากๆค่ะ แค่หมุนตัวปุ่มด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ 2 ก็หมุนกลับไปอุปกรณ์ที่ 1 นะคะ ก็จะขึ้นมาที่ตัว iPad เลยค่ะ นี่ค่ะ สลับใช้ง่ายมากๆนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองเอา iPad กับ iPhone วางในช่องอันนี้ให้ดูค่ะ นี่ค่ะ พอเอาวางที่ช่องลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักมากเลยค่ะ สามารถวางพร้อมกันได้ทั้ง iPad iPhone นะคะ เผื่อว่าจะสลับใช้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็พิมพ์ใน iPad ถ้าต้องการสลับก็หมุนน็อบลงมาที่อุปกรณ์ที่ 2 ก็จะเป็น iPhone แบบนี้ สามารถสลับพิมพ์ได้ง่ายมากเลยนะคะ หรือว่าเราจะวาง iPad อย่างเดียวเป็นแนวนอนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะวางลักษณะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ